วานนี้เวลา 19:10 น.สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ประทานพระวโรกาสให้นางกมลา ดีแฮร์ริส รองประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา เฝ้าถวายสักการะและประทานพระอนุญาตให้เข้าชมศิลปกรรมวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการเพื่อเข้าร่วมการประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิก โอกาสนี้มีพระดำรัสแนะนำให้รองประธานาธิบดีชมรูปสัญลักษณ์เหนือกรอบประตูพระอุโบสถมีธรรมภาษิตภาษาบาลีจารึกอยู่บนผืนแพรรองรับสัญลักษณ์นั้นแปลความได้ว่า ความพร้อมเพรียงของปวงชนผู้เป็นหมู่ยังความเจริญให้สำเร็จอาตมาภาพขออัญเชิญภาษิตนี้มากล่าวไว้เป็นของฝากแด่ท่านสำหรับสร้างเสริมแรงบันดาลใจที่จะมุ่งเพิ่มพูนความสามัคคีของชาติเราทั้งสองและของชาวโลกเป็นเครื่องอำนวยความรุ่งเรืองทั้งทางเศรษฐกิจและสังคมในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกตลอดจนในหมู่ชาวโลกทั้งมวลสมเจตนารมณ์ของทุกท่านได้อย่างแท้จริง